จังหวัดอุบลราชธานี ระดมกำลังทุกภาคส่วนทำความสะอาดล้างเมืองป้องกันโควิด-19 โดยนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมเจ้าหน้าที่ส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ เทศบาล และฝ่ายปกครอง ร่วมกันทำความสะอาดเมืองครั้งใหญ่ ในพื้นที่สาธารณะจำนวน 11 จุด อาทิศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สนามทุ่งศรีเมือง ท่าอากาศยานอุบลราชธานี ถนนรอบโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ตลาดสดเทศบาล 3 สถานีรถไฟอุบลราชธานี โดยมีการเก็บกวาดขยะและสิ่งปฏิกูล การฉีดน้ำทำความสะอาดในพื้นที่บริเวณถนนฟุตบาท และอาคารเปิด รวมทั้งฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะให้ปราศจากเชื้อโรคระบาด และความสกปรกแล้ว ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและผู้มาเยือน ให้ทราบถึงความตั้งใจของชาวอุบลราชธานี ที่จะร่วมกันป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ไม่ให้แพร่กระจายในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีต่อไป